ภาพ
พระบาท
โอ้โหพระองค์
เป็นไงบ้าง
ไปเร็วมาเร็ว
พระองค์ทรง ความฝันของพระองค์นี่สุดยอดเลย งวด
สุดสุดยอดไหม
มีโอรสจันมีมีกษัตริย์จันที่มาจริง
มีจริง
ไปเข้าเฝ้าใกล้ๆเลยโนดอังสุมา
นั่นไง
วาดภาพมาด้วย
จริงด้วย มีตัวตน
มีตัวตนจริงใช่ไหม
มีพะยะค่ะ
แล้วสเก็ตผ้าไม้คาดด้วยเลยใช่ไหม
หม่อมฉันสเก็ตภาพมาทูลถวายพระองค์แล้วพะยะค่ะ
สวยมากพี่ค่ะ
ฮะ
สวยนะพี่
เพ่งพินิจ
นี่หวานขนาดนั้นเหรอ
พิสพักเอิงเอิงเอยน่ารัก จัง งามจังหวะมารยาทเอยสะอาดสิ้น เอวขนงองค์นางเอยดังองค์อิน โอดดังลิ้น จีจินถูกใจข้าว่าเวยเฮ้ยทหารเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยอังสุมา จงทำตามคำข้าเอ้ยขานไข จัดกองเกียรติยศ มุ่งตรงไปเข้าสู่พม่าใต้กูจะแต่งงาน
ช้าก่อนพะยะค่ะ
อังสุมา
พะยะค่ะ
เมื่อยามที่กูจะไปแต่งงาน มึงห้ามกูไว้ทำไม
พระองค์จะไปแต่งงานกับจันทิมาไม่ได้หรอกพะยะค่ะ
ทำไมจะแต่งไม่ได้
เพราะราชบุตรจันทิมาเป็นผู้ชายไม่ใช่หญิงพะยะค่ะ
บาบาเป็นผู้ชาย
จันทิมาเป็นหญิงเหรอเนี่ย
เป็นหญิงพระเจ้าค่ะ